สวัสดีครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาสอนการขอรหัสเพื่อใช้งานโปรแกรม ArchiCAD Education Version กันนะครับ ก่อนอื่นเราควรมีอีเมลเพื่อใช้ในการรับรหัสผ่าน ในที่นี้ผมขอใช้เป็น Gmail นะครับ ถัดมาให้ทำการเข้าเว็บ myarchicad.com หรือจะเสิร์ชหาใน Google ก็ได้นะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บแล้ว เราสามารถขอ License ได้หลายรูปแบบ อาทิเช่น Student Teacher หรือแบบ School ซึ่งในลักษณะของรูปแบบ Student จะสามารถใช้งานได้เบื้องต้น 30 วัน และสามารถต่ออายุการใช้งานเป็น 1 ปีได้ และมีลายน้ำเมื่อปริ้นงานออกมา แบบ Teacher จะเป็นลักษณะเดียวกันกับแบบ Student แต่จะไม่มีลายน้ำ ในรูปแบบ School จะมี License เป็นแบบ Network จำเป็นจะต้องติดตั้งไว้ที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์ และใช้การกระจาย License เพื่อใช้ในห้องคอมพิวเตอร์นั้นๆ สำหรับรุ่น Trial Version เหมาะกับผู้ที่ทำงานในรูปแบบบริษัท ซึ่งสามารถใช้งานได้ 30 วัน และไม่สามารถ Copy ไฟล์ข้ามเครื่องได้ ในที่นี้ให้กด Register ที่ Student Version ทำการกรอกรายละเอียด ซึ่งประกอบไปด้วย ประเทศ ชื่อ นามสกุล อีเมล Password การใส่ Password ให้ทำการใส่ด้วยรหัสที่มี 6 หลัก ซึ่งจะประกอบไปด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวเล็ก ตัวใหญ่ และตัวเลข หลังจากนั้นให้ใส่ Password เหมือนเดิมอีกครั้งในช่องถัดมา และทำการพิมพ์ชื่อบริษัทหรือสถาบันการเรียนในช่องสุดท้าย ข้อมูลที่กรอกควรเป็นข้อมูลจริง เนื่องจากจำเป็นต้องใช้ในกรณีที่จะต่ออายุการใช้งานเป็น 1 ปี หลังจากนั้นให้กดที่ช่อง Privacy Policy และเลือก Sign Up หลังจาก Register เสร็จแล้ว ให้กลับไปเช็คอีเมล โดยจะมีอีเมลที่เป็นลักษณะของการ Confirm Register ส่งมาให้เรา ให้ทำการคลิกเข้าไปในอีเมล แล้วกด Confirm Register อีกครั้ง ทำการกด Sign Up อีกครั้งเพื่อลิงก์มาที่เว็บ My ArchiCAD หลังจากนั้นให้เลือกตัวแทนจำหน่าย โดยในที่นี้ให้เลือกเป็นบริษัท AppliCAD เราจะได้ User Serial Number และวันหมดอายุ หากเราใช้งานจนหมดอายุแล้ว เราสามารถมาทำการ Renew License ได้โดยการกดที่ Apply for One Year License ซึ่งจำเป็นจะต้องกรอกข้อมูลเพิ่มเติม หากต้องการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ให้คลิกดาวน์โหลดที่ด้านขวา โดยจะมีให้เลือกดาวน์โหลดทั้งระบบ Macintosh และ Windows ในการติดตั้งซอฟต์แวร์ แนะนำให้ปิด firewall ก่อน ซึ่งเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการรันโปรแกรม ArchiCAD สามารถแบ่งได้ตามขนาดของตัวโปรเจกต์ จากตารางด้านขวาจะเป็นสเปคต่ำสุดที่สามารถใช้งานได้ หลังจากทำการติดตั้งซอฟต์แวร์เรียบร้อยแล้ว ให้ทำการเปิดโปรแกรม จะมีหน้าต่าง Select License Type ให้เลือกเป็น Trial หรือ Education และกด Continue ทำการเลือก License เป็นแบบ Education และกด Continue หลังจากนั้นให้ใส่อีเมลและ Serial Number เท่านี้เราก็สามารถใช้งานตัวโปรแกรม ArchiCAD ได้แล้วนะครับ หากสนใจต้องการอบรมโปรแกรม ArchiCAD สามารถติดต่อได้ที่เว็บ deti.co.th หรือลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ